ยีนี่มันปล่อยใยนี่หว่าชิมิกมันเป็น
เฮ้ยดึงดึง
ไปไปไปเอาขึ้นไปเดินไป
ไอ้มิกเป็นแมงมุม
นี่กูค่อยไอ้นั่น
ไอโอดึงขึ้นเอิ้นขึ้น
เดินไปเดินไป
ชิมิกเป็นแมงมุมปล่อยใย
มาแล้วลุงจ๋า
เกือบได้เกือบได้ ไอ้ไบค์กูบอกให้มึงอะ
ชิมิกมันเป็นแมงมุมปล่อยใยเว้ยสบายไม่ขึ้นยังขึ้นไม่ได้เลย
มิกมิก โอ้สองเส้นเร็ว
แกขึ้นยังขึ้นมาได้เลยกูอะ
หักคอบ้านนี่หรือไม่จะได้ประตกเดี๋ยวกูจะมาติ๊กกระไปมึง
เอาเอาจะได้จะได้
เอ้ยกำ
นะ
ไปไปฟันเหยินออกไป
นี่มันสึงตึงอยู่แล้วมั้งเนี่ย
บอกแล้วไอ้หานี่มัน
ไอ้ยังตึงเว้ย
ต้นไม้เขามีให้จับไม่จับน้อยชิบหาย
เฮ้ยมึงมาขึ้นฝั่งนี้นะ
นายแกล้งโง่หรือนายโง่จริง
ดึงอยู่ละ
ช้าๆดิช้า
โอ้แล้วขาลงเว้ยปะไอ้กูไป
ไอ้พูดมาเลยมึงอะ
ขำเหี้ยอะไรเนี่ย
จับใจจับใจ
ไอ้เจ้าพี
ติดตลกน้อง
พุทธทำนี่พุทธ
ก่อนเขาเล่นมันมันมันห้องเพลงอะก่อนมันเล่นห้องมั่ง
จับนี้
ๆ เฮ้ย มันจะหลุดตูดกูเหี้ย
จับไว้
กูพร้อมแล้วเพื่อนกูพร้อมแล้วเพื่อน
ไอ้เจ้าเป็น
เอ้ย
เด็กดี
พอยัง
พร้อมแล้วเพื่อน เอาเลยเพื่อน
ไปเลยไปเลยเฮ้ยลองให้โอเข้าดิ
ซิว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 
ป่อมา
ไม่
ดูเหี้ยไปดึงอ่ะ
เดี๋ยวเป็นปีไป
ซิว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 
เออ ไอโอ
เอา
เออ ไม่มีใครทำอะไรเลยนะอุ้ย
มีกล้องสิ
แฟนให้กำลังใจแล้วน่ะ
แหวนป้าคุณหนูไม่กล้าเข้าไปอีกฝั่งอ่ะ
บิ๊กขึ้นบิ๊ก บิ๊กเร็วบิ๊ก
เอาขึ้นอีกสูงอีกสูงอีกสูงอีก
กลัว หนูกลัว
เอาอีกหนึ่งขั้นจะได้ตะโกนไอ้บิ๊กเร็วบิ๊ก
เอาตะโกน
อ่ะนึกประโยคดีๆแล้ว
โอ้ยอย่าทา
เออ
นาลีธิดาโสดค่ะ
เออ
ครูไม่ข้ามไปอีกฝั่งได้ไหมอะ
อ่าลงมา
โสดค่ะแล้วหนึ่ง
กลัว
เออเออเออ
เงียบ
เล่นเหนือ
ไอ้บิ๊กแล้วใน story คือใครอ่ะ
อันนั้นเด็กในสังกัดใช่ไหม
เพื่อนรักกู
เอาเหลือใครยังไม่ได้ขึ้น
ปอนปอนมันเก็บ ปวดจะนิ่งดิเลยดังๆเลย
เสียงภาคแกนี่มันกว่าเขาอีกนะ
เฮ้ยบาสโกโกวาไปอีก อีกขั้นหนึ่ง
เออเออ
เออ
ชุดโกโกวา
ดัง
เฮ้ย ใช้คำลุงโทนี่แล้วกัน
อินเว้ย
มันบอกว่าอะไรนะ
ๆบาสว่าอะไรนะ
อินเว้ย
เออ
ครูแล้วลงทางไหนอ่ะ
ลงฝั่งตรงข้ามบาส
ต่อเลยละกัน
อ่านั่นแหละ จับแน่นๆจับแน่นๆบาส
ยืนยังไม่ตรงเลย
รู้แล้วกูจะพูดอะไรดี
เออโอเคโอเคได้ได้ได้
อืมแกจะตายแล้วเหรอ
แมตช์นี้แม่ง
อ้าวแข่งนี่
เด้อเฮ้ย บันไดจะหล่น
มา
เฮ้ยมึงขึ้นไปเงี้ยตักนะมึง
มันไม่หล่นร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยมันก็แกล้งไปงั้นแหละมันปีนเองมันเขย่าตัวมันเองนั่นน่ะ
โอ๊ย
ไม่มีใครจับเชือกกันเลยไหม
ไม่รู้
อย่าหลอกตัวเองนะเพื่อน
ไม่รู้
ผมไม่รู้งี้
เออนั่นแหละไม่รู้อะดังๆ
ผมไม่รู้
เออ
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ไม่รู้
ผมไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ผมจะไปรู้ได้ยังไงเนี่ยเออผมจะไปรู้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ๋อ
นอนในสภา
เป็นลูกชายเหรอ
ผมไม่รู้จะไปรู้
ได้พูดตลอดทางเลยว่า
นี่เดี๋ยวกูจะตะโกนสุดเสียงเลย
พูดให้ได้ยินนะ
ถ้าไม่ได้ยินนะก็จะเอาไม้
เนี่ยครูไม้ครูมาสู้กับไม้ผมไหม
อีกขั้นหนึ่งเออ
เอ้ยมิกแฟนชื่ออะไรมิก
พูดอะไร
เฟิร์นป่ะ เฮ้ยใช่เฟิร์นป่ะมิก
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
เพื่อนเนี่ย อุ้ย แรงกว่านี้
โอ้ย
รอเล่นรอเล่น
เฮ้ยกางเกงในโพ
จับดีๆจับดีๆ
ตาแกนี่ดีเนาะ
ยังไงได้บ้างครับ ดูจากลักษณะของมันแล้วเนี่ยเขาน่าจะเอาไว้ทำอะไร ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นสะพาน
น้ำท่วม
สะพานข้ามไปอีกฝั่งนึงจะทำอะไรได้อีก ข้ามอะไรครับข้ามน้ำข้ามอะไรอีกข้ามป่าข้ามอะไรได้อีกข้ามภูเขาเลยเหรอ
ข้ามทั้งลูกเลยเหรอ
เออข้ามทั้งลูกเลยเหรอครับ มันต้องรีบใจเย็น ใจเย็นค่อยๆไปค่อยๆไป
ใครกินอีกนี้
มาไอโมเสร็จแล้วมารอนี่ฝั่งนี้ครับ อ่าเดี๋ยวรอโค้ดขึ้นเสร็จนายไปเตรียมรอไว้
ตัวคนต่อไปเตรียม
อ่ะคนไปเตรียมครับ
ลูกอย่าจับมาเร็วแหมโตสบายเลยอ่าโอเคที่เหลือเข้าแถวเลยฝั่งนี้เลยทำให้ครบก่อนนะลูก
โอ้เอาเลย เอาเลยไอ้นะ
ใจเย็นๆเฮ้ยแกล้งมันทำไมนะอย่าไปจับมันลูกอย่าไปจับมันเอ้ยแกล้งมันทำไมนะผลักมันทำไม
เฮ้ยพลิกพลิกกัน
พลิกแม่มึงอะ
โอ้แม่อยู่บ้านสะดุ้งแล้ว ระวังขาระวังขาเวลาลงอะ
อยากตายไหม
โอ้โหเป็นไงก้าวทีละสามขั้นเลย
โกโก้โดดครับอะไร
ไปลูกไป
ไปไปกระดือ
ที่จริงด่านนั้นนะ
ก่อนผมอาย
เขากลัวคูดมาถ่าย
ผมเขิน
เอาปีน
เฮ้ย
เออ
ขากู
ไม่เหยียบเชือกด้านล่างไว้ลูก เหยียบเชือกด้านล่างไว้
ไปขึ้นไป
เหยียบไว้ไว้
ไอ้เหี้ยไม่ถึงอ่ะ
ข้างล่างอ่ะ
ขึ้นอีก
ไม่ได้
เออเอาได้
ไป
ดึงเลยดึงเลยเอาดิ
แล้วนะได้นะซัน
ปัน
กระดิ่งจับมือไว้
ไม่ได้
ปัน
จับไว้ เออ
เออ จบ แค่เนี้ยเออแค่เนี้ยเอาใส่ดิ
อ่าค่อยๆลง ค่อยๆลง จับไปนะ
ลงมาเลยลงมาเลยลงมา
ข้อแข็งๆจับไว้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อย่าโดด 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 ค่อยๆปล่อย โดดลงมาเดี๋ยวเข่า
เออ
เออเอาเท้า
ระวังมือนะ
สอดไปค่อยๆนะ เออ จับมือแน่นๆ มือแน่นๆ เออ อ่ะ
ไม่มีครับครู
ค่อยๆตอนลงค่อยๆ จับไว้ก่อน
ผมมาหาอะไรเล่นครับ
เท้าออกก่อน อ่าไปคนต่อไป
ได้เปรียบแล้วจริงอะไอ้นัทได้เปรียบแล้ว
อ่าเหยียบเชือกไว้
ใครต่อ
อ่าใครต่อ
จำจำต้องโชว์ปีนแล้วแหละ
ปีนต้นไม้เลยไม่ต้องปีนเชือก
เออปีน
โอ้ยสูงนี่เลยอะอันนี้ใกล้สุดกว่า
อืมอ่าเท้าสอดไว้
ไอ้นะไปขึ้นขึ้นถึงให้เร็วก็ถึงได้แล้ว
มึงเคยปีนแบบแบบไม่มีคนเหยียบไหม
เออค่อยๆค่อย
ว่า
แล้วก็อีกหนึ่งรอบครับ ตรงนี้
นะครับ
อ้ามือเกาที่รอดที่รอด
เอาสัมภาระมาฝั่งนี้เลยครับ จะได้ไม่ปนกัน
สอดบนบนลงหลังบนลงล่างไม่ใช่ล่างขึ้นบนอ่าได้แล้วก็สองรอบเลยอ่าอีกรอบนึงเออ
เร็วสำรวจสัมภาระตัวเองให้เรียบร้อยครับ
มาเลย
ไปสั้นเต็มบินเลย
ยกขาขึ้นเลยยกขาขึ้นลอยเลย
เดี๋ยวหนุกไหม หนุกไหม
จับไอ้ใช่ นั่งลงไป ยกขาขึ้น นั่งลงไป
กูจะถ่าย
ๆ
วิ่งกันได้สองรอบไปเลย ข้างหลัง
ครับไหนใครมัด
ข้างหลังนู้น
ได้เก็บภาพไอ้พูดแล้วดิ
ไม่ได้
นี่อะไรเนี่ย
ฝั่งนี้ให้เชือกดึงตรงนี้ขึ้นมา
เอาออกดิ
กูกลัวความสูงอ่ะ
ความสูงมันกระตุกไข่อะ
เฮ้ยกูกลัวความสูงว่ากูจะโดดได้ไหมเนี่ย
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ใช่ว่ากูช็อกตายกลางอากาศนี่
กูอยู่นี่กูอยู่เนี่ย
กูจะจุกวะ
มึงก็ไปนู่น กูอยู่นี่เอาเลยวิ่งมาเลย
เกี่ยอะไรมึงต้องอยู่ขวาหัวหน้า
ไม่กูอะ
เร็วลอกต้องรอลอก
อยู่กูอะต้องอยู่
เออมึง
อยู่
ตรงกู
ก็มันก็ต้องปั่นหางมาทางนี้ดิ
เร็ววิ่ง
เฮ้ยมันอะต้องไปนู่นแล้ว
กูเสียว
ตรงกูอะได้กูยืนอยู่ได้ไอ้สัตว์ให้คนที่โคตรรัด
ทำไมมาไวไม่เลยวนมาอีกแล้ว
นะอยู่
โปกเลย
อ่ะเดินลงข้างล่าง
กูบอกแล้วว่าของ
อย่าเพิ่งโอ้โห จะรีบไปไหนแล้ว นั่งลง นั่งทิ้งมันนั่งไปยกขาขึ้น
เบสทำอะไรพี่ไอเบสทำไม
เอ้ยมันมากันแล้ว
ผู้หญิง
ว่า
มีผู้หญิงมา
เอาละครับ
ไอเบส
อ่ะ
ให้เพื่อนต่อไม้ปิดให้
ใครที่โดดแล้ว
ยังยังมีเยอะเลยครับ เอาเร็ว เอาเร็วไปเอาสัมภาระตัวเอง
ไปรอไกลๆเลยผู้หญิงอ่ะ
สัมภาระตัวเองอยู่ไหน เอาเร็ว
รอจับเชือกไว้
ผู้หญิงอะไปไกลๆเลย
จับเชือกไว้สองมือจับต่ำๆจับตรงหน้าอกเนี่ยของเราเนี่ยครับทิ้งน้ำหนักนั่งลงไปยกขาขึ้นครับ
ครบยัง มาลอกมาเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเร็วครับเร็วหมดจัดแถว
ไปไกลๆผู้หญิงอ่ะ
ครูหนูเล่นได้ไหม
มาเลยครับเดินมาเลย
ขึ้นเลย
โอ้ดูคนนี้
เร็วครับเร็ว
เอ้ยไอ้นั่นไอ้ไอ้เฟย์
โอ้ย
อ่ะเดินมาเดินมาเดินมาแล้วเรายืนบนยางนั่นแหละอย่ามานั่งก็ได้
อยากเล่นแล้วถ้าเราเล่น
อ่าเดินลงมาข้างล่าง เดินลงข้างล่างอ้าวทิ้งลงไปนั่งน้ำหนักนั่งลงไปเลย นั่งลงไปเลย ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นเลย ยกขาลอยเลย
อยากเล่นอ่ะมึง
อ่าเดินลงล่าง เดินลงล่าง นั่งลงนั่งลงไป นั่งลงไปเลยทิ้งน้ำหนักยกขาขึ้น ยกขาขึ้นลอยเลย ยกขาลอยเลย
เอาลอกวิ่งมาเลย มาเร็วครับวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย